ใครจะหาของอินเดียต้องมาพาหุรัดใครจะหาของจีนต้องไปเยาวราช
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นี่เราชื่อไซโก้นะ ป้ายชื่อร้านก็คือบ้านมาติกอ่าศิวะไซโก้
ปัจจุบันเปิดขายมากี่ปีแล้วคะ
สิบกว่าปีสิบสองปีได้
คนอินเดียกับคนไทยนี่กินต่างกันไหมคะ
ต่างต่างตรงที่ว่าคนไทยเนี่ยกินหลายมื้อ อินเดียนี่เช้าขึ้นมาเขากินชา กินขนมขบเคี้ยวแค่นี้ แล้วก็จะเป็นเป็นมื้อดึกเลย
แนะนำเมนูอาหารที่สั่งมาเมื่อกี้หน่อยได้ไหม อย่างอันนี้นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
ปนีร์มาซาลา มัตเตอร์ปนีร์
ก็คือกินด้วยกันก็คือหมายถึงว่าเอาตัวโรตีตัวนี้มาจิ้มแล้วก็กินใช่ไหมคะ
อันนี้จิ้มจิ้มเออใช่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 
แล้วอย่างอันเนี้ยคะ
อันนี้ก็ปานิปุรีจะใส่ไปทั้งลูกเลยอ่า
ข้างในนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะคะ
ก็มีน้ำจิ้มแล้วก็มีถั่วด้วยถั่วเป็นถั่วลูกไก่เนี่ยสโมซ่าร้านเรามีชื่อมีชื่อเพราะอะไรเราทำใหม่เราจะไม่ทำค้างเอาไว้ประมาณเมินเราจะต้มสดลูกค้าบอกเลยว่าร้านเราสโมซ่าอร่อยข้างนอกนี่จะเป็นแป้งแล้วข้างในจะเป็นไส้แบบมันแล้วก็มีเครื่องเทศ
อันนี้เป็นสูตรจากของทางอินเดียเลยใช่ไหมคะ
ใช่ สโมซ่าเนี่ยจะกินกับน้ำจิ้มหวานนี่คือเป็นน้ำจิ้มมะขามกับน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ดก็ได้หรือว่าเอาสโมซ่าเนี่ยแล้วก็ราดด้วยแกงถั่วก็ได้อันนี้เป็นขนมถวายเทพอันนี้คือเป็นลาดูมะพร้าวที่เขาสำหรับถวายพระพิฆเนศ
ก็คือจะเป็นหลากสีคนละรสชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่ารสชาติเหมือนกันอย่างกลมๆนี่เขาเรียกคาเปล่าแล้วก็พวกนี้เขาเรียกบาลาฟี่จะเป็นนมเหมือนกันแล้วเขามาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมให้มันสวยงามข้างบนนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบจะไปแจกเขาเอาไปให้เป็นของขวัญเหมือนกับนมเค้กบ้านเราก็ได้อย่างฐานเนี่ยเขาเรียกว่ารัสไพรเป็นนม
ค่ะ เทพ
อร่อยนะนี่อร่อยนุ่มๆปาก
ค่ะ ตัวชาเมื่อสักครู่นี้ที่เขาบอกว่าแตกต่างจากร้านอื่น
ชานี่ อ่าอ่า แตกต่างร้านอื่นเพราะร้านอื่นเขาไม่ใส่เครื่องเทศแต่ร้านเราใส่เครื่องเทศที่มันกิโลเราเป็นพันเราก็ใส่นะถึงเราจะใส่มากใส่น้อยเราใส่แล้วขิงนี่เราก็ใส่ใส่แล้วหนึ่งมีประโยชน์สองมันชูรสด้วย
เป็นไงบ้างคะตอนช่วงโควิด
เจ็บปวดเหมือนกันแหละเพราะมันเงียบเลย
เคยมีเรื่องเครียดในชีวิตหรือว่าแบบมีเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
โอ้ โห มีมากมาก แต่บางอย่างมันก็พูดไปก็ไม่มีประโยชน์แต่เราก็ได้แต่อดทนสู้เพราะชีวิตคนเราเนี่ย ทุกคนมีปัญหา แล้วบางอย่างเราก็ต้องยอมรับในชะตาชีวิตว่าเราเป็นคนผู้เลือกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอดทน อดทนในสิ่งที่เราเราเลือกมาแล้วแล้วเราก็ต้องตั้งใจ คือตั้งใจทำ ตั้งใจคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วดีแล้วช่างมันอดทนไปเดี๋ยวมันผ่านไปเอง
โอเค งั้นฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อร้านบาร์มาติกแต่ถ้าคนเขาจะมาถามหาเนี่ยบางทีเขาบอกรู้จักร้านไซโก้ศิวะไซโก้ไหม
ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
พาหุรัดค่ะหลังห้างอินเดียอิมโพเรียม
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงเช้าก็ถึงเจ็ดโมงเย็น
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เออทุกวันศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้าหากต้องการกินสโมซ่าหรือว่าอาหารอินเดียขนมถวายเทพเชิญได้ที่นี่เลย